สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 28 มีนาคมกับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูลคุณผู้ชมคะวันนี้เวลา 13:20 น.ตามเวลาประเทศไทยเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.2 ลึก 10 กิโลเมตรตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยมีจุดศูนย์กลางใกล้ประเทศเมียนมาและมีอัฟเตอร์ช็อกตามมาในเวลาไม่นานขณะนี้สถานการณ์ยังไม่สงบและมีรายงานความเสียหายเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในย่านจตุจักรกรุงเทพมหานครพังถล่มลงมาคนงานต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดตึกสูงหลายแห่งในกรุงเทพสั่นสะเทือนเมื่อช่วง 13:20 น.ของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยมีรายงานแผ่นดินไหวขนาด 7.7 ที่ประเทศเมียนมาล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยระบุว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีขนาด 8.2 ที่ระดับความลึก 10 กิโลเมตรประชาชนในหลายพื้นที่ของประเทศไทยรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนและเกิดอาฟเตอร์ช็อกตามมาเป็นระยะระยะขณะนี้สถานการณ์ยังไม่สงบและยังมีรายงานความเสียหายเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องล่าสุดนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีประกาศให้กรุงเทพมหานครเป็นเขตพื้นที่ฉุกเฉินแล้ว อิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนอุณหภูมิสูงใน 4 เมืองภาคใต้รวมถึงไถหนานและไถตงอย่างไรก็ตามวันนี้อิทธิพลจากแนวปะทะอากาศและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้อุณหภูมิทั่วไต้หวันค่อยๆลดต่ำลงโดยเฉพาะในภาคเหนือจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไทเปอุณหภูมิจะลดฮวบ ขณะที่อุณหภูมิในภาคกลางและภาคใต้อาจเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ วันที่ 4 เมษายนลมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังลง ส่งผลให้อากาศอุ่นขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเชงเม้ง ภาคเหนือภาคตะวันออกและพื้นที่ภูเขาในเขตภาคกลางและภาคใต้อาจมีฝนตกเป็นช่วงสั้นๆในบางพื้นที่
未来一周的天气最主要的特征就是又转冷，而且在周末到周一的这段期间，而且还会转湿哦，特别是在中部以北跟东半部地区。
เมื่อวานนี้ไถตงเกิดลมร้อนและพายุพัดพาฝุ่นทรายจากลุ่มแม่น้ำเข้าสู่ชุมชนเมือง ทัศนวิสัยบนทางหลวงย่ำแย่ ชาวไถตงต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นละออง อีกทั้งอุณหภูมิยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
今年第一次，
第一次哦，哇，很严重哎。
刮南风，
对啊，焚风了哦，很热。
对呀，对呀，对呀，对呀。
เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยอากาศร้อนระดับไฟสีเหลืองในพื้นที่ภาคใต้ แนะนำให้ประชาชนป้องกันตนเองจากอากาศลมแดด ในแง่ของคุณภาพอากาศภาคเหนือซึ่งอยู่ในตำแหน่งปลายลม บางพื้นที่ค่ามลพิษแตะระดับไฟสีส้ม กระทรวงสิ่งแวดล้อมแนะนำให้ประชาชนลดกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเฉพาะในผู้ที่มีความไวต่อมลพิษ
หลังตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสว่าแรงงานเวียดนามรายหนึ่งในนครไถจงมีปืนล่าสัตว์ในครอบครองจึงติดตามจนสามารถจับกุมตัวได้ขณะซื้อของที่ร้านขายของชำเวียดนามและพบปืนดังกล่าวซ่อนอยู่ในสวนผลไม้ ตำรวจจับกุมแรงงานเวียดนามที่มีปืนล่าสัตว์ในครอบครอง อาเฉียงเป็นแรงงานต่างชาติที่พำนักอยู่ในไต้หวันเกินกำหนด อาศัยงานรับจ้างดำรงชีวิต ก่อนหน้านี้เขาได้ซื้อรถจักรยานยนต์ต่อจากชายร่วมชาติ และบังเอิญพบปืนล่าสัตว์ในที่เก็บของใต้เบาะ จึงขอซื้อต่อพร้อมรถจักรยานยนต์ด้วยเงินจำนวน 20,000 เหรียญไต้หวัน หลังตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสก็เข้าจับกุมอาเฉียงขณะกำลังซื้อของที่ร้านขายของชำเวียดนาม และติดตามจนพบปืนล่าสัตว์ที่ซ่อนอยู่ในสวนผลไม้หลังส่งไปตรวจสอบพบว่าปืนดังกล่าวมีอันตรายต่อชีวิต จึงส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปชมดอกซากุระที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ แต่ที่ไต้หวันเองก็มีจุดชมซากุระที่สวยงามไม่แพ้กัน เช่นที่อาลีซานโดยเฉพาะการนั่งรถไฟหัวจักรไอน้ำชมซากุระสุดโรแมนติก ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างชาติ
เสียงรถไฟหัวจักรไอน้ำอายุนับร้อยปีดังกึกก้อง ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ดอกซากุระสีขาวบานสะพรั่งขณะที่รถไฟค่อยๆเคลื่อนผ่าน ช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นช่วงที่อาลีซานก้าวเข้าสู่ฤดูชมดอกซากุระ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขบวนรถไฟชมซากุระรอบพิเศษ โดยจะมีผู้โชคดีจากการจับฉลากเพียง 300 ท่านเท่านั้น ที่จะได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษครั้งนี้
就很新奇，然后那个樱花真的很漂亮，然后那个蒸汽火车在过弯的时候，那看出去觉得，然后再搭配风景，真的很壮丽。然后经过那个就是那个玉山的那个积雪的位置，然后就觉得真的很美。
องค์ประกอบที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากันอย่างรถไฟโบราณ ดอกซากุระ และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลับทำให้เส้นทางรถไฟชมดอกซากุระของอาลีซานนั้นโด่งดังไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่สำนักข่าวรอยเตอร์ส ขณะที่นักท่องเที่ยวก็หลงไหลไม่รู้เบื่อเช่นกัน
还是感觉玩不腻，还是想来， <laughs> 来了十几次了，哎，也是都会想要再来这边看一下，看它有什么变化。
เส้นทางรถไฟแห่งนี้มีประวัติยาวนานตั้งแต่ยุคที่ไต้หวันถูกปกครองโดยญี่ปุ่น เดิมทีสร้างขึ้นเพื่อการทำไม้ ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ปัจจุบันมีรถไฟหัวจักรไอน้ำที่ยังวิ่งอยู่เพียง 3 ขบวนเท่านั้น
我们是把我们的老爷爷火车头请出来，让他载送我们的旅客3趟。
รถไฟสายอาลีซานเพิ่งกลับมาให้บริการหลังได้รับความเสียหายจากพายุไต้ฝุ่นและแผ่นดินไหว โดยรถไฟหัวจักรไอน้ำนี้จะให้บริการในช่วงเทศกาลชมซากุระเท่านั้น ขบวนสุดท้ายของปีนี้จะออกเดินทางในวันที่ 1 เมษายน หากพลาดครั้งนี้อาจต้องรอถึงปีหน้า
เมื่อ 2 ปีที่แล้วคณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติเฉิงกง และสถาบันวิจัยป่าไม้ไต้หวันได้ทำการวัดความสูงของต้นสนยักษ์ Heaven Sword ที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของไต้หวัน ซึ่งมีความสูงถึง 84.1 เมตร ถือเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในไต้หวัน และในปีนี้พวกเขาได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากออสเตรเลียมาถ่ายภาพมุมกว้างของต้นไม้ยักษ์นี้
ในเดือนมีนาคมนี้คณะนักวิจัยจากสถาบันวิจัยป่าไม้และมหาวิทยาลัยแห่งชาติเฉิงกงได้เดินทางไปยังแม่น้ำต้าชีเพื่อสำรวจ Heaven Swords ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สูงสุดในไต้หวันด้วยความสูงถึง 84.1 เมตร โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากออสเตรเลียร่วมเดินทางและถ่ายภาพขนาดเต็มของต้นไม้ด้วยตัวเอง
We use to set the line from the cliff all the way over into the tree, so we can install the camera system that raises and lowers to take the photos.
สตีเวน เพียร์ส ช่างภาพจาก The Tree Project Australia ผู้เชี่ยวชาญด้านการบันทึกภาพต้นไม้หายากในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เจ้าของรางวัลมากมาย ครั้งนี้เขาเดินทางมาไต้หวันเพียงลำพัง และร่วมงานกับทีมงานชาวไต้หวัน โดยอาศัยประสบการณ์และเทคนิคทั่วไปในการบันทึกภาพต้นไม้ยักษ์ต้นนี้
The conifer, it has this amazing tall trunk that just keeps going.
สตีเวน เพียร์ส นักถ่ายภาพต้นไม้ที่เดินทางทั่วโลกหวังว่าผู้คนจะหันมาอนุรักษ์ต้นไม้กันมากขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่ทำลายธรรมชาติเนื่องจากรู้เท่าไม่ถึงการ ไต้หวันมีป่าไม้ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เชื่อมั่นว่าหากภาพของ Heaven Sword แห่งแม่น้ำต้าอันถูกเผยแพร่ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ภาพนี้จะกลายเป็นความภาคภูมิใจของชาวไต้หวัน
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของดอกซากุระในกรุงวอชิงตันดีซี แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ